รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เรามาตามหาผัดไทยที่บอกว่าโคตรอร่อย แต่ป้ายดันเขียนข้างหน้าบอกว่าโคตรช้าโคตรช้า เขาบอกว่าร้านนี้เป็นผัดไทยที่แบบว่าผัดแบบโบราณมีหอยทอดและออส่วนที่อร่อยมาก ขณะที่ต่อให้รอนาน สองถึงสาม ชั่วโมง ฉันก็จะรอ
ก็ต้องรอละค่ะ เพราะร้านย่าเล็กต้นตำรับผัดไทยหอยทอด เขาผัดเขาทอดทีละจาน ที่สำคัญคนที่ยืนหนึ่งหน้าเตาทำหอยทอดก็คือย่าเล็ก สาวหน้าใสวัย เจ็ดสิบสาม ปีคนนี้ ที่เปิดขายอยู่หน้าบ้านตัวเอง ในซอยเล็กๆข้างแมคโครพระรามห้า ย่านนทบุรี แม้จะอยู่ในซอยแต่บอกเลยลูกค้าดันด้นมากินไม่พักค่ะ ตั้งแต่เช้ายันสี่โมงเย็นแต่ถ้าของหมดเขาก็ปิดแล้วนะเธอ
เขาบอกว่าผัดไทยของย่าเล็กผัดไทยกับหอยทอดอร่อยมาก
จ้ะ
คือเราต้องมาทานฝีมือที่ผัดจากของย่าเล็กทำเองด้วย
จ้ะ
ย่าเล็กนี่ประจำการอยู่ที่หน้าเตาอย่างนี้ตลอด
ใช่
แอบถามอายุย่าเล็กนิดนึงได้ไหมคะ
ได้
เท่าไหร่ละคะย่าคะ
เจ็ดสิบสามแล้วลูก
เรายังไม่วางมือใช่ไหมคะ
ก็เกือบเกือบจะวางแล้ว
แต่
ก็ยังยังยังได้อยู่
โอ้โหสุดยอดอ่ะทำไมถึงไม่หยุดล่ะย่าเล็ก
ก็ใจยังรักอยู่
เย้
ก็ใจมันรักอันเนย่าเนอะก็เลยยืนผัดยืนทอดมันทั้งวันย่าเล็กเล่าว่าหอยทอดผัดไทยสูตรนี้สืบทอดมาจากคุณแม่ย่าเล็กช่วยแม่ขายมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแปดขวบนู่นแหละค่ะเมื่อก่อนแม่จะพายเรือขายในคลองแต่สมัยนี้คลองหายไปหมดแล้วล่ะค่ะก็ต้องยกมาขายบนบกหน้าบ้านนี่แหละ
เมื่อกี้หนูเห็นที่ป้ายมันมีเขียนว่าทวดทองหล่อคืออะไรคะ
ใช่แม่ชื่อทองหล่อ
ตั้งแต่คุณทวดทองหล่อแล้วก็สืบทอดมาเป็นรุ่นของ
จ้ะ เป็นรุ่นย่าเล็ก
ของย่าเล็กแล้วตอนนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ
รุ่นน้องอาย
รุ่นของพี่อายก็คือเป็นลูกสาวของย่าเล็ก
จ้ะ
เรียกว่าเป็นตำนานจริงๆค่ะ เวลาเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เจนที่สามแล้ว ซึ่งความอร่อยถูกส่งต่อตั้งแต่การผสมแป้ง เทคนิคการทอด การผัด รวมถึงเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆ ก็ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทำให้ผัดไทยหอยทอดของย่าเล็ก ยังคงมีเอกลักษณ์ทั้งหน้าตาและความอร่อย
ทั้งผัดไทยหอยทอดมีเอกลักษณ์เฉพาะและความโดดเด่นที่ทำให้คนมาแล้วติดใจมากๆถ้าเป็นหอยทอดก่อนเลยแป้งจะต้อง
แป้งจะต้องบางกรอบ
กรอบ นี่แหละเป็นเทคนิคเขาบอกว่า
ไม่อมน้ำมัน
ย่าเล็กเนี่ยใช้วิธีการสาดแป้งแบบเหมือนหว่านแหหนูอยากรู้มากเลยท่าทางอันนี้มันคืออะไร
<laughs> ก็ไม่หวานแหเราก็ธรรมดานี่แหละสะบัดข้อมือไปนิดหน่อย
เดี๋ยว ไม่ได้แบบปกติบางทีเราเห็นแล้วโอเคเขาก็จะเทลงไป
จ้ะ
แต่ของย่าจะไม่ใช่เท
ย่าก็สาดลงไป
มาดูวิธีสาดแป้งของย่าเล็กจับ ตาดู
แป้งสำหรับทำหอยทอด
ไม่เร็วจริงจนเราต้องสโลว์ให้คุณผู้ชมดูอีกรอบว่าย่าเล็กสะบัดข้อมือเทแป้งปุ๊บน้ำแป้งกระจายลงกระทะปั๊บเลยแล้วพวกเธอดูการกระจายตัวของแป้งสิอย่างเทพอะแป้งกระจายแบบทั่วถึงไม่กระจุกตัวและความบางของแป้งนั้นเท่ากันเกือบทุกจุดตำนานก็คือตำนานอยู่วันยังค่ำละจ้ะ
นี่มันบางมากนะคะ แล้วก็แบบไข่เมื่อกี้ใส่แบบปุ๊บแล้วละเลงเลยแป๊บเดียว
ใช่ต้องให้ทั่ว
คือถ้าสมมติว่ายิ่งเรากระจายแป้งมากเท่าไหร่ความบางและกรอบมันก็จะมีมากขึ้นถูกไหมคะย่าอื่ม
ๆใช ใช่
กลับเลยไหมคะ
อ้าวอ้าวมีแววมีแวว
บอกว่า มีแววท่าดีนะย่านะ
ได้ได้
ไม่แล้วเวลาทำมันต้องมีสมาธิมากเลยอะ
ใช่
เพราะว่ากลัวมันไหม้นี่ไฟร้อนมากเลยนะคะ
พอหอยกรอบได้ที่ย่าเล็กก็ค่อยๆปรุงรสให้หอยทอดอร่อยเด็ด
ปกติหอยทอดเขาใส่กระเทียมด้วยเหรอคะ
ใส่ค่ะใส่ใส่ ตอนที่เราจะ ใช้ได้แล้วเนี่ย
ให้กลิ่นมันหอมอ่าเนี่ยแล้วย่าใส่กระเทียมสุดท้ายเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะถั่วงอกไว้แล้วใส่น้ำปลาตบท้ายนิดนึงปั๊บใส่น้ำปลาไม่ได้เพื่อความเค็มเพื่อความหอม
ใช่ใช่
แล้วก็เอาแป้งทุกอย่างมาโปะป๊าบเสร็จแล้ว
บทจะเร็วก็เร็วเกินนะย่าปุ๊บปั๊บตักใส่จานเลยดูเวลาคร่าวๆหอยทอดหนึ่งจานของย่าเล็กน่าจะใช้เวลาทำประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีต่อจานค่ะก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่ถ้าเทียบกับความเก๋าของย่าเล็กจ้าเอาเป็นว่าให้หมวยรถเมล์การันตีความอร่อยดีกว่าว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอะเปล่า
รถเมย์เป็นคนชอบกินหอยทอดค่ะแต่ชอบกินหอยทอดแบบกรอบซึ่งแบบของย่าเล็กอ่ะ มันดูแห้งแล้วมันดูกรอบดีมากเลยอ่ะ อือหือ มันมีความเค็มๆนิดนึง แล้วก็หอม กรอบมาก
สรุปคือดีคำแรกกรอบนำหอมตามยิ่งใส่ซอสพริกผสมเองยิ่งฟินกินเพลินรู้ตัวอีกทีหมดจานจะสาวหอยทอดจานนี้บอกเลยบราโวปรบมือค่ะ
อ่ะเขาบอกอีกหนึ่งที่มาที่มายังไงก็แล้วแต่เนี่ยต้องมากินอส่วน
อ๋อส่วนน่ะเหรอ
ครับ
จะเหนียวนุ่มใช้หอยหอยนางรมค่ะ
ใช้หอยนางรมแล้วไข่
ใช้ไข่เป็ด
อ่าถ้าเป็นผัดไทยกับหอยทอดจะใช้ไข่ไก่แต่ทำไมอ่ส่วนถึงต้องใช้ไข่เป็ดคะแม่
ใช มันจะน่ากินไงมันจะมันมันจะมันแล้วก็จะลูกใหญ่นี่
มันกว่า โอ้ใหญ่มาก
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะใหญ่เบ้อเร่อเลยแป้งเหมือนกันไหมคะแม่อ่ะ
แป้งไม่เหมือนแป้งจะจะเหลวฝ่า
ใส่น้ำปลาลงไปเลยด้วย
ใส่น้ำปลาให้มันมีรสชาติไง
แล้วเติมน้ำลงไปเลยด้วย
ถึงจะเป็นเมนูที่แป้งหนึบ แต่ตอนสาดแป้งลงกระทะย่าเล็กก็ไม่ได้เทกองนะสาว ย่าเล็กยังตวัดข้อมือเหมือนเดิม และแป้งก็บางกระจายเต็มกระทะเหมือนเดิมเป๊ะเช่นกัน แต่ย่าเติมน้ำลงไปในแป้งเพื่อให้แป้งนุ่มหนึบขึ้นเท่านั้นเอง
อันนี้ต้องทำเยอะกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่ามันเหลวไง
กำลังจะบอกปกติอส่วนมันจะมีความหนึบหนึบ
ใช่
แล้วก็มีความแบบนุ่มอยู่ข้างใน อันนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหมคะ
ใช่
ใส่กระเทียมสุดท้ายเหมือนเดิม
ใส่กระเทียม ใส่ให้มันหอม
อ่าน้ำมันนิดนึงอ่ามันมันคล้ายกับหอยทอดมากเลยอ่ะ
มันคล้ายแต่
อ่าต้องมีน้ำปลาเหมือนเดิมอย่างนี้
น้ำปลานิดนึง
ของยาเล็กหน้าตาดีมากจริงๆด้วยอ่ะไม่แปลกใจว่าทำไมคนเยอะมากแล้วทุกคนมาก็อยากกินฝีมือย่าเล็กเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ลูกค้าคือปักหมุดมากินฝีมือย่าเล็กเลย แล้วคุณดูอส่วนจานนี้สิคะ หอยคือแบบ แบบว่าฉ่ำสุดแล้วตัวเนื้ออส่วน มีไข่เป็ดรวมอยู่ทุกอนูรัดเกิน
อันนี้ก็คือผัดไทยเหรอคะ
ผัดไทยค่ะ เนื้อปูเนี่ยเราส่งมาจากสุราษฎร์เราใช้ปูเยอะมาก เพราะว่าลูกค้าชอบทานปูค่ะ ก็จะเป็นผัดไทยปู ปูผัดพริกเหลือง แล้วก็กะเพราปูค่ะ กุ้งแฮมมาจากฉะเชิงเทราซึ่งใหญ่มากวันไหนโชคดีลูกค้าอาจจะเจอไซส์สิบตัวโล แต่เราไม่เพิ่มราคานะคะ อันนี้คือกะเพราเนื้อเซอร์รอยนะคะ
โอ้โหเนื้อสลอย
เอาเนื้อเนี่ยลงมาฉับแป๊บเดียวจะมีความฉ่ำๆนุ่มๆ
ไข่ดาวน่ากินมากเนื้อก็น่ากินมากค่ะ
อยากให้คนรุ่นใหม่ หรือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้มาทานหอยทอดโบราณตั้งแต่พายเรือขายใช้ฟืน ยังอยากให้ทุกคนได้ชิมตอนที่คุณแม่ยังผัดไหวแม่ดีใจที่ทุกคนนะยังเห็นว่ารสมือแม่อร่อย
ตลาดสดพระรามสี่